ในบรรดาสัตว์ร้ายและสิ่งมีชีวิตที่อันตรายถึงตายในโลกของ Harry potter ไม่มีสัตว์ใดแปลกประหลาดหรืออันตรายยิ่งกว่า basilisk มันเป็นที่รู้จักกันดีว่า basilisk ถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งงูมันจัดเป็นสัตว์อสูรประเภทงู ที่มีรูปร่างคล้ายงูเหตุจากลักษณะการเกิดที่สุดพิสดาร เพราะ basilisk เป็นสัตว์เพาะพันธุ์ที่เกิดจากการนำไข่ไก่ไปฟักใต้คางคก แล้วคางคกพวกนี้ไม่ได้แตกต่างไปจากคางคกของพวกมักเกิล หากแต่เป็นสัตว์ที่ชาวพ่อมดแม่มดนิยมเลี้ยง น่าแปลกจริงๆที่โรงเรียนที่มีบรรดาเด็กเล็กอาศัยพักนอนอยู่ จะเต็มไปด้วยสัตว์อันตรายถึงชีวิต โดยเฉพาะสัตว์อสูรที่หากจ้องมันโดยตรงเพียงครั้งเดียว ทำให้ถึงตายได้ทันที basilisk เป็นสัตว์สุดอันตราย มันมีร่างกายสีเขียวและดวงตาสีเหลืองที่มีพลังของเวทมนต์ดำที่ร้ายแรงที่สุด การสบตากับ basilisk โดยตรงจะทำให้ตายทันที ถ้าสบตาทางอ้อมจะทำให้เหยื่อกลายเป็นหินเหยื่อของ basilisk คือเมอร์เทอร์ผู้คร่ำครวญ เธอต้องตายจากการจ้องตาของมันโดยตรงแม้มองผ่านแว่น ส่วนเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ และจัสติน ฟินเฟลดลีย์ต้องเคราะห์ร้ายเมื่อผ่านไปใกล้มันโดยบังเอิญ จุดอ่อนของมันกลับเป็นเสียงไก่ขัน ศัตรูของ basilisk ไม่มี หากแต่มีอะโครแมนทูล่าคือพวกแมงมุมที่มองมันเป็นศัตรู หนึ่งในนั้นเป็นแมงมุมที่แฮกริดเลี้ยงไว้ พวกมันไวต่อศัตรูที่เป็นอันตราย พวกมันสัมผัสได้ถึงการซ่อนตัวอยู่ในฮอกวอตส์และจะวิ่งหนีทุกครั้งเมื่อสัมผัสว่า basilisk อยู่ใกล้ๆ พวกมันจะเผ่นหนี ครั้งหนึ่งรูเบอัส แฮกริดเคยถามอารากอกหลายครั้งให้ตั้งชื่อสัตว์ประหลาดตัวนี้ แต่พวกมันไม่ยอมจะเอ่ยชื่อศัตรูตัวฉกาจของมันด้วยซ้ำ basilisk ตัวแรกที่ถูกบันทึกไว้ได้รับการผสมพันธุ์โดยเฮอร์โปผู้โหดร้าย พ่อมดแห่งความมืดชาวกรีกและพาเซลเมาส์ ซึ่งหลังจากการทดลองหลายครั้ง พวกเขาก็ค้นพบว่าไข่ไก่ที่ฟักออกมาใต้คางคกจะผลิตงูยักษ์ที่พลังอันตรายอย่างยิ่ง ผู้บันทึกข้อมูลนี้คือ นิวตัน สคามันเดอร์ เพราะเหตุนั้น อสูรงูตัวนี้จึงถูกควบคุมโดยผู้ที่พูดภาษางูได้ จนเป็นเหตุให้ทอมริดเดิลเลี้ยงมันเอาไว้เพื่อกำจัดพ่อมดแม่มดคนอื่นที่ไม่ใช่พวกสลิธีริน